สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ พ่อพาไปเที่ยวทะเลนะครับ อันนี้เป็นมือของแม่นะครับ ไม่รู้โบกทำไมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าซอยเลยนะครับ ไปเที่ยววันนี้เราจะไปขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปเที่ยวไหน
ซื้อไก่ลูกชิ้นไปกินไหมล่ะ
ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่เขาตะเกียบ และทางขวาของเขาตะเกียบก็จะมี
อยู่ท่าเรือแล้วค่ะคุณออฟ
ท่าเรือแล้วค่ะเอ้ยท่าเรือนะครับ ตอนนี้เราถึงหาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรือกัน นี่นะครับ ทางขึ้นเรือ ครับ ตอนนี้เดินมาดูนะครับ เดินมาดูเรือนะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นนะครับ ร้อน มันมีกระเป๋า
เรือกลาง
ครับ อันนี้เป็นแค่ที่จอดเรือครับ เขาอะไรก็ไม่รู้ เขาอะไรนะ
เขาตะเกียบไง
อ๋อ เขาตะเกียบครับ ไม่เหมือนตะเกียบเลย ครับ ร้อนมากตอนนี้
ขึ้นเรือรอปะล่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดู
มาแล้วมาแล้ว
ฝั่งนี้ครับ มีแอร์ด้วยครับ เจ๋งนะ
ไง
นี่ครับ มีพัดลมด้วยครับ พัดลม
โอ้ยไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวจัง
ไปแล้วหนูจะไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเหยียบตรงไหนคะ เดี๋ยว
เร็วๆไม่ต้องรีบเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ ลงทางไหน โอ้ไปลงไว้
เร็วๆ
หันหลังลง
แม่ไม่ต้องรีบ 3 คนรออยู่
เอารองเท้าลงให้แม่หน่อย
ใส่ก่อนไม่ไหว
3 คนรออยู่ไม่ต้องรีบแม่
เท้าลง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สุก
3 คนรออยู่แม่ไม่ต้องรีบ ลงก่อนเลยครับพี่ แล้วทำไมเอาหน้าลงคนเดียว
ไม่ต้องรีบเร็วๆ
ถึงแล้วดี
ไป ออกเรือ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
จะตกไหม
พร้อมมาก
อันนี้กำลังไปครับไปไหนไหมต้องไปถามกัปตันเรือครับน่าจะไป หาตกปลาก่อนก็ได้ครับ น่าจะครับ
สี่รอบ คุยได้ทั้งคืน
ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ที่บังคลื่นที่บังลมที่บังคลื่น
ตกหมึกคือลำไหนตกหมึกคือลำไหนคะ คืนอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากท่าเรือนะครับ
ตอนนี้ก็ตกได้เหรอ
ออกจากท้ายเกาะเขาตะเกียบ ออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าเขาจะพาไปพิกัดไหนนะครับ
อ๋อ
Phoom p TV ก็จะพาไปตกปลาข้างนอกนะครับ
เขาบอก
วันนี้เราไม่เน้นปลาไม่เน้นหมึกนะครับเราเน้นเมาเรืออย่างเดียว
ใจอะครับว่า
เพื่อประหยัดเงินที่ไปซื้อเครื่องดื่มมานะครับ
ไม่แน่ใจเลย ถามไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าว่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs>
คลื่นก็จะประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
เมื่อวานเขางดเลยสองลำ
ดูน้ำ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำขุ่นๆอยู่
ลมมัน
แต่เดี๋ยวต้องไปดูข้างนอกครับ
อ๋อ
อันนี้คุณลุงอะไรครับ
ผม ไต่เพชรครับผม
ไตเพชรครับ เดี๋ยวไตเพชรจะพาเราไปตกหมึกตกปลากันนะครับวันนี้
<laughs> ครับผม
ถ้าออกไปข้างนอกเราสามารถหัดขับเรือได้ด้วยนะครับ
อ่า <laughs> ครับ
<laughs> ไปเที่ยวกันครับวันนี้ เราจะไปไหนก่อนครับ
ตอนนี้
หมายแรก
ผมจะพาไปที่เกาะสิงโตครับข้างหน้าโน่นนะฮะ
เกาะสิงโตข้างหน้า
ครับไปเล่นน้ำได้ตกปลาได้ ครับผม
เกาะสิงโต
ในเรือก็ จะมีอุปกรณ์ให้พร้อมครับพี่ชูชีพ snorkel อะไรพร้อมเลย
มีคันเบ็ด
มีคันเบ็ดเหยื่อพร้อมทุกอย่าง
เหยื่อ
มีบริการมีน้ำดื่มให้น้ำแข็งยูนิค มีผลไม้อาหารว่างให้
ครับผม
ครับผม
มาดูเบอร์โทรของคุณลุงครับ
<laughs>
ไตเพชรครับ 0843181993 ครับผมติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเรือกัน
ครับ ห้องน้ำอยู่ข้างบนครับห้องน้ำเดินดูได้
ห้องน้ำต้องขึ้นข้างบนนะครับ ด้านหลังเรือ อันนี้ก็มี เราถ้ารู้ไปหา ห้องคนขับแล้วก็มี อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ทำอาหาร ถ้วยจานครบครับ เริ่มจะเมาเรือแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ เราไปเกาะสิงกัน
ตรวจทะเล
แรงๆหน่อยครับ แรงจริงแรงจริง ตอนนี้เมาไปหนึ่งรายแล้วนะครับ สภาพครับ เรียบร้อยครับ รอแต่อ้วกครับตอนนี้ ดู เรามาถึงไหน
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสิงห์แล้วนะครับเป็นเกาะที่
ถามใส่เพชร
น่าจะเป็นเกาะสิงห์นะครับเนี่ยลองหันไปดูครับ ครับทางด้านขวามีหาดทรายอยู่ด้านหน้า น่าจะใช่ครับ
เราก็จะจอดตกปลากันอยู่ตรงนี้
น่าจะแถวๆนี้แหละครับใกล้ๆกรอบ
โอเค
น่าจะ
ไหนอุปกรณ์
เดินทาง นี่ครับมีรอบเรือเลยครับเขาวางไว้
โอเค
ก็
น้ำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นั่นแหละครับถ้าได้ปลาก็เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนึง
โอเค
จะถ่ายตอนนี้
โอเค
ใส่น้ำครึ่งเดียวนะคะ
นี่นะครับ กำลังจอดเรือนะครับไม่รู้จะได้ไหม รอเช็คดู
ใส่โค้ก original ไม่มี
แม่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งแม่จะกินเหรอ
กินแช่ไว้ให้มันเย็น
มันเย็นอยู่แล้ว ตื่นไหม โอเคครับจอดแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเขาทำซาซิมินะครับ
ไม่ใช่ ตกปลา
มุก
อ๋อ
ชมพี่เขาทำ
ซาซิมิ
ใกล้หน่อยดิ
แต่ก็เหมือนนะ เหมือนนะ
มันจะกินก่อน
ใจเย็นเอานี่นะ
โอ้ยปลามาแล้วปลามาแล้วปลา กดเหลืองกด
กดเลย
ไอ้กดทะเล
นี่ได้แล้วหนึ่ง
น้ำแสดงว่าน้ำยังขุ่นข้างล่างอยู่
ครับน้ำยังขุ่น
ว่าพวกนี้มันจะปลาสองน้ำปลาน้ำก่อย
ก็ยังดี
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่เลยไหนไหนดูนะดูตัวหน่อย
ไปใกล้สิ
โอ้ยแมวหายใจก็ปิวแล้วตัวนี้ นึกว่าตัวใหญ่ โธ่
ก็ยังดีนะได้มาหนึ่งตัว
อ้าวไม่ใบละ โอเค ตอนนี้ก็เริ่ม หมดความหวังกับเบ็ดแล้วนะครับ เราก็จะเล่นน้ำกันละ เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนว แนวเป็นแนว
แน่นใส่ไป
เราจะสู้กับคลื่นได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ให้แน่นๆหน่อยอ่ะดีแล้วถ้าแน่นอ่ะดีแล้ว
มันก็ชอบนะ
วันนี้ คลื่นลมแรงครับวันนี้ คลื่นตลอดเลย
เจตตัวเปิดพระนคร นี่ต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะมาสูตร อันนี้เขาให้กินลงไปเลยถ้าเกิดว่า กินน่าจะกิน น่าจะกินเลยนะถ้าเกิด
ทดสอบดูว่ามันดังเปล่า
ไม่ต้องทดสอบเลยเขามากันหมด
โอเค
เหรอแล้วอยู่ไหนคะเนี่ย
โอ้คลื่นแรง เอาจะลงกันแล้วเหรอเนี่ย
จะเล่นยังไงเนี่ยขึ้นเลย
ฮะ เอาลองดู
อยู่ไหน อ๋อพี่ไปกับใคร ไม่เคยค่ะ ที่ไหนคะไปที่ไหน
เป็นไง โห
อ๋อไปดูงาน เออหนูถามหน่อยพ่อเขารั่วเหรอคะใช่ไหม83
พร้อมยัง
83
ไปว่ายไปนู่นเลยเกาะ
ใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าต้องรีบไปได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาแล้วมันจะท่วมแล้วพอตอนแห้งอะเราก็ไม่ค่อยมีรถออก
ไปที่เกาะเลย เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมันไหลไปท้ายเรือ
อืมเขาก็เลยว่า ว่า
ละเก่งมาก
จะไป
ไปเลย
จัด นะเดี๋ยวจะลงตารางให้เขาลงตารางว่าจะไปนะเดี๋ยวจะเจอเขา
ไปอีกไปอีก
เพราะว่า พี่ยังซ่อมให้เขาเลยแล้วเพราะว่าหนูจะส่งประกันผลงานแล้วเอารถเก็บ ครบแล้วค่ะมันครบตั้งแต่1 มีนาแล้ว
ไปนู่นเลย
จ้ะจ้ะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นเกาะไปเลย
ได้ได้ หนูจะ confirm ช่างนะว่า
โคตรเหนื่อย
ขากลับมาก็ให้มันไหลมาเลย
จ้าขอบคุณมาก ค่ะ
เอาระวังนกมันจะลงมากินหัวแล้วนะ ข้างบนนะ ไปเลยไปเลย
โคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วเหรอ
อ่าท่านใหญ่คะ
ไปอีก
ค่ะเดี๋ยวพอดีพรุ่งนี้เดี๋ยวเข้าไป
ว่ายตรงไปเลย
โอ้
ไปหาหอยเม่นนุ่น
พี่โทรหาช่างใหญ่อะไรพี่
โอ้
ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะจะให้หน้าไอ้หน้างานอะไรเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวโทรหานะคะ
ไปดิ
เจอกันทุกคน เรือมันไหล
ไปอีก
เราพี่ชายเปลี่ยนเบอร์ใหม่เหรอคะ
โอ้ เหนื่อย
ไหนก็ขึ้นมาทางนั้นน่ะ
อ๋อ
จบเกม กลับบ้าน
ครับ
ดูเนี่ยเขามีเรือยาวเราไม่มี
ไปเลย
ดูก็มี จะลุกไปดูก็
อันนี้เป็นการฝึก
จะเล่นกับเขาก็
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
นักรบนิรนามครับ
เออดีค่ะ
เอาไหมครับ เอาไหมเอาไหม
โอ้ยลมมันแรง
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่คล่องตัว
แล้วค่อยก็ได้
มันไม่คล่องตัว เป็นภาระ ไปเลย นู่น ขากลับมาอย่างเร็วเลยนะเซิร์ฟ
ถ้าเกิดว่าหมดแรงหรือว่า ว่ายไม่เข้าไม่ต้องตกใจนะฮะเป่านกหวีดลอยตัวเฉยๆเดี๋ยวเรือเข้าไปรับ นะครับไม่ต้องตกใจ
ไปเลยใกล้จะถึงแล้ว
ไม่มีรองเท้าไปได้เหรอ
ได้ เรามาดูสภาพสุดท้ายของ PTV นะครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วทีนี้เขาอยู่ถึงเช้าหรือว่าอยู่แค่4-5 ทุ่ม
อ้วกไปแล้วหนึ่งยก
คนมาตกหมึกถึงกี่โมงคะวันนี้
หนึ่งถุง หนึ่งถุง
4 ชั่วโมง
นอนแอ่งแมงอยู่เลยครับ เงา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 
อย่าทำลูก
เรียบร้อย
ไม่เคยเป็นแบบนี้
กับวันที่ขึ้นลมแรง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 พายุเข้า
เสร็จไปเกาะ ตั้งหลายเกาะแล้ว
อัศนีมา ดู ในฝั่งมาแล้ว
แต่เกาะอื่นก็ไม่แรงแบบนี้เนาะ
อย่างหนัก
จะเจอวันไปที่มันไม่
โอเค ปิดเกม ปิดทริป จบเกมจบกัน
ปูร้อนๆเนี่ยมาดูต้มยำ
อาหารของเราวันนี้ครับ ซิดซาร์เข้าไปเลย
นี่มีปลามีกุ้งด้วยไอ้ปู เนี่ย หนาวเพราะว่าเสื้อบาง
แล้วงานก็เข้าครับ พายุฝนมาแล้วครับ อัศนีมาหาพวกเราแล้ว ต้องรีบกลับเข้าฝั่ง เร็ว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 รู้สึกฝนตกแล้วเก็บของที่มันจะเปียกเร็วเร็ว
เอามาเร็วผ้าพันคอ
เก็บของที่มันจะเปียกเร็วๆเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋ากันน้ำ
ผ้าพันคอแล้ว ผ้าพันคอเร็ว
อย่าเอ๋อดิ เอ๋อโอ้
ผ้าพันคอมาก่อน
บาปแล้ว เร็ว ผ้าพันคอที่ไหนไม่มีมีแต่เสื้อ
เอาเสื้อมาก่อน
เร็ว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 เก็บของเก็บของ
แม่โทรศัพท์เก็บด้วย
ของกันเร็ว เร็วดิ
ได้แล้วค่ะ
กิน
ต้องเข้ามานอนข้างในนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวจะไม่สบาย
ต้องรีบกลับนะครับ
เอาหมอน
ไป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  โอ้ขึ้นลมแรงมากเลยโอ้
โอ้แรงนะเนี่ย
นี่เรือเอียงมาเลย ยังไม่เท่าไหร่
ไม่เอา ถ้าในฝั่งไม่น่ากลัว เอามาข้างนอก
โอ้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  ว้าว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  ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอ้า ติดใจในรสชาติต้มยำ ไก่ ฮะไก่เพชรโชว์ฝีมือต้มยำ เป็นไงบ้างครับทริปนี้ ได้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บคันเบ็ดก่อน ขึ้นมาเรือเลยเนี่ย โอ้ มันตามเรือมาเนี่ย อยู่ใกล้ๆนิดเดียวเอง ว้าว โอ้ ใหญ่ขึ้นแล้ว เปลี่ยนเล่มาเลย ประสบการณ์ใหม่ๆครับ เรามาถึงท่าเรือแล้วครับ เทียบเรือ
ถึงยังฝนตกหนักกว่าเดิม
เกือบมาไม่ถึงเนาะข้างนอกลมแรงมาก
ใช่ครับ
เกือบไม่รอดครับ เห็นว่าทริปนี้เรา จบแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย
มีจะจบ
มีแต่อ้วกลืมถ่ายตอนอ้วก เมาเรือเต็มที่ หมดสภาพแองแมง นะโอเค มาดู ไปอยู่ข้างใน
เก็บเข้ากระเป๋า กระเป๋าพี่เจ
ไปไหนไม่ได้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ เวียนหัว
โอ้
พักก่อน